สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ ประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัทออโต้แกลเลอรี่ละค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ มาพบกับเก่งกี้นะคะ ก็พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งสวยๆ ในวันนี้ค่ะ ในรถรุ่น NextGenRanger นะคะ วันนี้พามาเป็นรุ่น 4 ประตูนะคะ XLT ค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดสำหรับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะคะ และแรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายรุ่นนี้อยู่ที่ 904,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวเก่งกี้พามาชมนะคะ รอบคันในวันนี้ว่าลูกค้าแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยสำหรับด้านหน้าค่ะที่พี่ๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกใส่เป็นชุดแต่ง Raptor นะคะ สวยและเท่มากๆเลยค่ะสำหรับตัวกระจังหน้าค่ะ ก็เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ และมาพร้อมกับตัวอักษร FORD นั่นเองค่ะสำหรับสีตัวอักษรนะคะ สามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ ต้องการเปลี่ยนแปลงสีไหนแจ้งได้เลยค่ะ มีไฟ LED 3 จุดให้นะคะ ที่กระจังหน้ารังผึ้งค่ะ ระบายความร้อนแบบนี้เลย อีกหนึ่งชิ้นงานสำหรับตัวชุดแต่ง Raptor นะคะ นั่นก็คือกันชนหน้านั่นเองค่ะ กันชนหน้านะคะ สีก็จะรับกันกับตัวกระจังหน้าเลยค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะสำหรับไฟตัดหมอกก็มีมาจากโรงงานแล้วนะคะ กับรุ่น XLT ค่ะ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาไปเจอสถานการณ์ฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเองสำหรับไฟหน้ารุ่น XLT ค่ะ เขาเป็น LED Multi Reflector นะคะ มาจากโรงงานมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ตัว C แสงสีขาวนั่นเองค่ะ และสำหรับด้านข้างค่ะ อีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง Raptor ค่ะ ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือตัวคิ้วล้อนั่นเองนะคะ ขนาด 6 นิ้วแบบนี้เลยค่ะ สีดำด้านแบบนี้นะคะ สำหรับช่วงล่างค่ะ วันนี้เราทำการเนรมิตนะคะ ยกหน้า 2 และด้านหลัง 2 นิ้วนั่นเองสำหรับคันนี้เลือกเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงนะคะ และล้อแม็กค่ะ ขนาดรอบวง 20 นิ้วแม็กที่ลูกค้าเลือกเป็นแม็กแวมไพร์เป็นหน้าดำตัดด้วย milling สีแดงนะคะ และจับคู่กับยาง MT ซีรีส์ยางวันนี้นะคะ ก็จะเป็น 33x12.5 นะคะ R20 นั่นเอง แก้มข้างค่ะตัดด้วยสีโครเมียมแบบนี้นะคะ เอกลักษณ์สำหรับรุ่น XLT มีครีบระบายความร้อน กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างแบบนี้เลยสำหรับฟิล์มสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ ต้องการความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์ก็แจ้งได้เลยค่ะ แล้วก็มือเปิดรุ่น XLT จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเอง มีระบบ Smart Keyless ด้วยนะคะ สามารถล็อกรถและปลดล็อกรถได้ที่มือเปิดนะคะ สติกเกอร์ลายกราฟิกสวยๆค่ะในวันนี้นะคะ เลือกเป็นสีเทานะคะสำหรับสีสติกเกอร์ สามารถเลือกลายและสีเพิ่มเติมได้นะคะ มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะให้ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ขอบกระบะ liner ค่ะมี ตัวช่องนะคะเผื่อพี่ๆไปต่อ roll bar เพิ่มเติมนะคะ roll bar เหล็กสามารถใส่ตรง นี้ได้เลยนะคะ ไฟท้ายค่ะใหญ่ๆเห็นชัดแบบนี้นะคะมีมาจากโรงงานฝาท้ายใส่สติกเกอร์ลายกราฟิกเข้าไปค่ะปั๊มคำว่า Ranger นะคะแล้วก็มีโลโก้ Ford ขนาดใหญ่และมีกล้องถอยหลังฝังใต้โลโก้ให้จากโรงงานเลยค่ะ ไฟเบรกดวงที่3ค่ะแล้วก็เอกลักษณ์สำหรับรุ่น XLT กันชนท้ายเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะพี่ๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ค่ะถูกใจพี่ๆหลายๆท่านไหมเอ่ยสำหรับที่ชอบสไตล์การตกแต่งแบบออฟโรดนะคะยางดุๆเท่ๆแบบนี้ขนาด20 นิ้วนะคะออฟเซ็ตนี้33คูณ 12.5 R20 นะคะยก2นิ้วกำลังดีเลยเก่งกี้บอกก่อนนะคะสำหรับรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ค่ะสามารถนำไปแต่งได้กับรถทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับตัว NextGen Ranger นะคะท่านใดสนใจค่ะสามารถทักทายสอบถามเข้ามาได้เลยตามช่องทางที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะชอบรูปแบบการตกแต่งแบบไหนสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนนะคะก็สามารถทักทายสอบถามกันมาได้เลยค่ะและเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะในคลิปนะคะสำหรับ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้นะคะรับชมแล้วอย่าลืมนะคะฝากช่วยกดไลค์ค่ะและกดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย